สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับ แต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ มีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับ ใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับ จะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจุ๊บๆสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ อ่า อัปเดตใหม่นะครับของ CookieRunOvenbreak ซึ่งจริงๆต้องอัพวันที่ สิบห้า เนาะแต่มีปัญหาเรื่องอ่าห้องวัตถุดิบนะครับ เดี๋ยวมาเรามาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเออมีอะไรบ้างนะครับ อ่าโอเคนะครับผม อัปเดตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงผมยังไม่รู้เลยนะครับ ยังไม่ได้เข้ามาดูเลยเพิ่งมาดูรอบแรกเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อัปเดตในครั้งนี้เนาะอ่าแน่ๆแหละพันปีสัตว์เลี้ยงแคนดี้นะครับ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ของขวัญพิเศษนะครับผมโอ้โหหนึ่งพันลูกบาศก์กับอีก หนึ่งพัน เพชรนะฮะ อย่าลืมไปรับกันนะครับผมอ่ามีเพชรแจก หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ลูกบาศก์อีก หนึ่งพัน นะครับ อย่าลืมมารับกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมาดูห้องผสมกันนิดนึงนะฮะอ่าโอเคนะครับ ห้องผสม ก็ก็ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนจะยังเหมือนเดิมนะฮะเออยังใช้วัตถุดิบเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรขึ้นมาบ้างอ่ะเดี๋ยวผมผลึกน้ำตาลเพชรเดี๋ยวทำไว้ก่อนนะครับ ต้องใช้นะฮะอุ้ยทำผิดอันนะฮะอันนี้อ่าอาจจะลดผลึกพวกนี้ปะผมจำราคาไม่ค่อยได้นะฮะหรือว่าเท่าเดิมก็ไม่รู้น่าจะเท่าเดิมปะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกิจกรรมกันก่อนนะครับอ่า mission ประจำสัปดาห์เนาะสามร้อยลูกบาศก์นะเดี๋ยวผมไปไล่ทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่านิวเนาะข่าววิเศษนิวนะครับ ปกติเลยนะครับ เหมือนตีพิมพ์อะใช่ปะต้องเก็บอ่าหมึกนะครับ เก็บหมึกเก็บกระดาษนะครับ เนี่ยตามภารกิจแล้วก็มาตีพิมพ์เอานะครับ ก็ได้ของรางวัลตามนี้นะอ่าเดี๋ยวมาดูของรางวัลใหญ่นะครับ ได้ฉายานะครับ ไข่นะครับ แล้วก็ผงเนาะเงินโอเค อันนี้ก็เป็นภารกิจนะครับ อย่าลืมไปทำกันนะ mission สมบัตินะครับ นี่เลยอ่าเหมือนจะ buff สมบัติอ่าแหวนไฟเนาะแหวนไฟมานะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมทำไอ้นี่เหมือนเดิมเลยนะครับ ที่ผมไปทำเมื่อกี้ก็คือมันนี่ไง มารับกิจกรรมตรงนี้เพิ่มนะครับ ผสมเนาะอ่ะสองร้อยอ่ะเหมือนจะไม่มีอะไรมากเลยนะคะอัปเดตครั้งนี้เหมือนจะแค่มาแค่ Legendary เฉยๆป่ะ มาแค่พันปีเฉยๆหรอ ใช่ไหมเนี่ยมาพันปีกับ candy แล้วก็สัตว์เลี้ยงใช่ไหมใช่ไหม หาได้ที่คุกกี้ challenge ด้วยนะครับ ต้องวิ่ง challenge หาเอานะทุกคน อ๋อ วิ่ง challenge วิ่ง challenge หาเอานะครับผม โอเค ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตึงมือเลยนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ วิ่งป่าบอสยังอยู่ หอคอยยังอยู่นะครับ challenge อ่า ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะฮะ แต่เหมือนจะ อ่า ปรับไอ้นี่ด้วย จะ breakout สุ่มนะครับ ก็จะเป็น season ของพันปีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะใน live stream นะครับ ก็เหมือนจะไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ ใช่ไหม แล้วก็มาเป็นแพ็กเกจนะครับ อันนี้ใครมีเงินก็เติมได้นะ เพราะว่ามันคุ้มอยู่แล้วนะครับ มันประหยัดเงินในกระเป๋าเรา ผมจะเน้นให้เติมเป็นคุกกี้เนาะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ย เราเอา อ่า point ไปยัดมันจะคุ้มกว่านะครับ ถ้าเรามี point เยอะๆนะ เราเอาเงินเนี่ยไปเติมนะครับ เอาเงินไปเติมคุกกี้นะครับ สำหรับคนคุกกี้ไม่เต็มนะครับ และเอา point เนี่ยไปยัด Legendary นะครับ สัตว์เลี้ยงนะฮะ อ่า เพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันจะใช้ถูกกว่าคุกกี้ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ สัตว์เลี้ยงมันจะ สามพันห้าร้อย ต่อชิ้นนะครับ แต่คุกกี้เนี่ยมันประมาณ ห้าพัน ต่อชิ้น เพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงประหยัดกว่าอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูกันนิดนึงนะครับว่าเราจะหานะครับพันปีที่จากไหนบ้างเนาะ ก็พันปีนะตอนเนี้ยนะครับที่หาได้ก็คือจะเป็น Breakout นะครับ Breakout นะครับ มันจะแลก หนึ่งพัน นะครับต่อหนึ่งตัว นี่เลย แต่ต้องรอเวลา เจ็ด วันนะเนี่ย หนึ่งพัน ต่อหนึ่งตัวนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีในไหนนะฮะ มีให้แลกในไหนบ้าง อาจจะไม่มีหรอ มันต้องมีให้ปลดล็อกนะ สัตว์เลี้ยงอ่ะ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถเอา point ไปแลกได้นะครับ อาจจะต้องเติมปลดล็อกหรอ อ่ะเดี๋ยวมาดูร้านค้านิดนึงนะฮะ มีไหม ไม่มีนะฮะ เอาแลกมานะครับ แปดร้อยเพชร อ่ะ สามร้อยกว่านะครับ แลกมา อ่ะ มันต้องมีให้ปลดล็อกสิใช่ไหม สัตว์เลี้ยงอ่ะ เราต้องเติมปลดล็อกอย่างเดียวเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านประกาศก่อนเนาะ อ่ะ โอเคนะครับผม จากที่ดูมา ผมยังไม่เห็นเลยนะครับ ว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยหาได้จากไหนนะครับ ก็ถ้าใครรู้นะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถปลดล็อกได้จากไหนก็บอกได้เหรอ กิจกรรมเหรอ ข่าวนิวไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอ่ะ อืม อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เป็นภารกิจนะ เป็นภารกิจสำหรับคนที่มีสมบัติไฟ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจ อ่ะ โอเคนะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนละกันนะ ผมยังไม่รู้นะว่าสมบัติเนี่ย เออ ไม่ใช่สมบัติดิสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะปลดได้จากตรงไหนนะครับ ก็ ยังไม่รู้นะตอนนี้นะ เดี๋ยวต้องไปดูเพิ่มก่อนนะครับ ก็แน่ๆแหละมันเติมนะครับ เติมปลดล็อกแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า เอ้ย จะหาจากไหน ภารกิจจากไหนนะครับ อาจจะเป็นวิ่งปราบบอสเหรอ วิ่งปราบบอสมันมีแจกด้วยเหรอ ผมไม่แน่ใจ ใช่ไหม วิ่งปราบบอสมันต้องดูอะไรอะ รางวัลเหรอ ไม่ใช่อะ อ่ะโอเคนะครับ อ๋อ วิ่งปราบบอสคะแนนรวมจะได้ของรางวัลตามนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ผมยังไม่รู้นะว่าสัตว์เลี้ยงปลดล็อกได้ยังไงนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ